สวัสดีค่ะ เอฟซีมีดโต้ตาแว่น สวัสดีพี่น้องทุกทุกคน มื้อนี้ยายนงพามาเบิ่งมีดปาดตาล มีดปาดตาลกับเสียมขุดเหล็กแหนบ มีดปาดตาลงามงามค่ะพี่น้อง มื้อนี้ ราคาถูกๆ ราคาบ่แพง ลองมาใช้มีดยายนงเบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง มีดยายนงเป็นมีดใช้จริงเนี่ย มีดลุยงานเด้อค่ะ บ่แม่นมีดโชว์ มีดใช้งานจริงๆ มีดลุยงานจริงๆ บ่แม่นมีดโชว์เด้อค่ะพี่น้อง พี่น้องบ่เคยใช้ก็ลองมาเอาไปใช้เบิ่งเนี่ยนะค่ะ พี่น้องเบิ่งค่ะ เอา ยายนงพามาเบิ่งอันแรกกันก่อนเนาะค่ะ ค่ะ มีดปาดตาล 2.2 2.2 คูณ 12 นิ้ว ราคา 800 บาท อันนี้ 800 บาทเด้อค่ะ ราคาหลักร้อย ราคาถูกๆ ค่ะพี่น้อง ราคาถูกๆ บ่แพง ราคาหลักร้อยนี่ 2.2 คือความกว้าง 12 นิ้วคือความยาว ราคา 800 บาท ด้ามประกบค่ะ เบิ่งสักสัน มาเบิ่งสันนี่ค่ะ สัน 5 ถึง 6 มิล ตีเลี้ยว เลี้ยว เลี้ยวไปนะคะ ตีเลี้ยว เลี้ยวไปนี่ ตีเลี้ยว เลี้ยวไปคือหางหนูไหมพี่น้องนี่ ค่ะ ด้ามประกบ คม ชุบแข็งพิเศษเด้อค่ะ ลุยงาน ลุยงานหนัก งานเบาได้หมดค่ะพี่น้องนี่ ลุยงานได้หมดนะคะพี่น้อง มาเบิ่งทางสันทางคม ให้เบิ่งทุกทิศทุกทางแหละค่ะ ด้ามไม้ประดู่ ยายนงมีแต่ด้ามไม้ดู่เด้อค่ะพี่น้อง ยายนงบ่มีไม้อื่นดอก ยายนงมีแต่ไม้ประดู่ค่ะพี่น้องนี่ เบิ่งทุกทิศทุกทางเลยพี่น้อง เบิ่งนี่ เฮ็ดจากเหล็กแหนบ รับประกันคุณภาพทุกชิ้นงานเด้อพี่น้อง ยายนงรับประกันทุกชิ้นงานของยายนงนี่ค่ะ สวยนะ อันนี้คือลูกค้าเพิ่นเฮ็ดไอ้ตาลขายเนาะค่ะ ปาดตาลขาย ยายนงก็บ่ฮู้หรอกว่าเฮ็ดจั่งใด ฮู้แต่ว่าปาดตาลขาย บ่ นั่นนะคะ เพิ่นปาดตาลขาย เพิ่น อันนี้ค่ะ เพิ่นบอกว่าให้ชุบแข็ง ยายนงก็เลยจัดให้ นี่ค่ะ พี่น้อง ปาดตาลขายแบบใดเนาะ ยายนงก็บ่ฮู้ อันต่อมา ต่อมา มาเบิ่งเสียมเหล็กแหนบค่ะ มาเบิ่งเสียม อันนี้ 2 คูณ 8 นิ้ว 2 คือความกว้าง 8 นิ้วคือความยาว ยาวตั้งแต่นี่สุดบ้องเด้อค่ะ นี่ 2 คูณ 8 นิ้ว ราคา 200 บาท อันนี้ 200 บาท เพิ่นเอาไปขุดอันปูขุดอีหยังล่ะยามนี่ เพิ่นเอาไปขุดปูขัวหอยมาแล้วค่ะ เพิ่นว่าเอาน้อยๆ เอาอันน้อยๆ เบาๆ ค้อนง่ายๆ ค้อนกระต่าง บ่หนักแหมเนี่ย เพิ่นบอกว่ายายอย่าเอาหนัก เพิ่นเอาอันน้อยๆ พอได้ไปขุดปูอยู่ท่งอยู่ท่า ไปขัวหอย นี่ค่ะ ว่าจะเอาค้อนตาไปท่งไปท่าเนาะค่ะ ว่าเอาน้อยๆ บ่เอาใหญ่ เอาหนักดอก เอาน้อยๆ พอดี พอดีพี่น้องเอ้ย นี่ ราคาหลักร้อย ราคาถูกๆ เด้อพี่น้อง พี่น้องเห็นแล้วอยากได้มีด อยากได้เสียม หรือว่าอยากได้อันใดก็แล้วแต่ละ โทรมาหายายนงได้ที่ 0934963852 ทักทายกับยายนงทางไลน์ก็ได้เด้อ ขอให้บันทึกเบอร์นี้ลงไปก็จะขึ้นไลน์มาเด้อค่ะพี่น้อง สามารถรับชมได้สองช่องทาง ทางยูทูบ ทางเพจเฟซบุ๊ก เข้าไปชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายนำแน่ มื้อนี้ยายนงพามาเบิ่งส่ำนี้ก่อน สวัสดีค่ะ